อ่ะ มาเบิ่งเพิ่นผ่าไม้หีบสิย่างปลานะครับ พี่น้องครับ แล้วก็เอือบเกลือครับบาดนี้
บ้านห้วยนะครับ
บ่ครับ บ้านห้วยราศีเฮานี่บ่ครับ
ครับ
เอาละ เอือบเกลือครับบาดนี้ เอาปลาใส่ไม้หีบครับพี่น้องบาดนี้ เตรียมความพร้อมที่สิย่างปลากินแล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นวิถีของชาวบ้านเพิ่นนะครับ อยู่ฝายน้ำล้นโรงเรียนไกรภักดีเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ นี่ก็คือเป็นวิถีของชาวอีสานเฮานะครับ มาหาปลากินข้าวป่านะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศนี่ได้เลยนะครับ พี่น้องครับ
นี่ ตัวนี้ไม้มันยืนต้น ใช่ ตัวใหญ่
อ้าว นี่แหละครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเด้อครับ นี่ละ จักหน่อยนี่ก็สิได้กินปิ้งปลาแซ่บๆ เด้อครับ นี่เพิ่นมากินข้าวป่ากันนะครับ พี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศนี่มันได้เนาะครับเนาะ บรรยากาศนี่ได้เลยครับพี่น้อง นี่แม่นแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศของการหาปลากินข้าวป่านะครับ พี่น้องครับ
กินอยู่บ้านน่ะย่างยังไงก็แซ่บ
เนาะ เออ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการมากินข้าวป่าเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ฝายน้ำล้นโรงเรียนไกรภักดี อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ